บุ๋มปนัดดาพูดถึงหมูพิมพ์ผกาในฐานะที่แอบรู้มาบางอย่าง ฟังจบอุทานทัวร์อย่าลงแม่ หลังจากที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไม่ยอมตอบสัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กับนายณภัทรจนคนคาดเดาไปต่างๆนานาว่าทั้งสองคนนั้นเลิกรากันไปแล้ว และคาดว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นนี้อาจจะมีแม่หมูพิมพ์ผกาแม่ของนายณภัทรเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในรายการตกมันบันเทิง บุ๋มปนัดดาเผยว่า เรื่องแบบนี้ต้องให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ทัวร์อย่าไปลงที่แม่หมู เพราะในความเหงาของแม่หมู ถ้ามองในมุมของผู้หญิงที่ปล่อยให้ลูกเดินออกไปมีแฟนเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกที่เขาจะเหงา แม่หมูก็ไม่มีใคร ไม่มีแฟนใหม่ การจะโพสต์โซเชียลว่าเหงาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ในระยะยาวแม่หมูก็ไม่ควรจะโพสต์อะไรแบบนี้ เพราะมีผลกระทบที่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของใบเฟิร์นกับนาย แต่กระทบกับความสัมพันธ์กับภาพลักษณ์ของนายที่จะกลายเป็นลบ ว่าเป็นคนไม่ดูแลแม่ ไม่อยู่กับแม่ คนที่อินกับความเป็นแม่ลูกก็เยอะอยู่ แม่ก็ต้องระวังโซเชียลนิดหนึ่ง และยิ่งเห็นโพสต์ก็จะทำให้คิดว่าเพราะแม่หรือเปล่า ที่ผ่านมาแม่หมูก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองหนักมาก น้องนายก็ประคับประคองทุกอย่าง ทั้งคุณแม่ ทั้งงานของตัวเอง ทั้งเรื่องแฟน ซึ่งน้องนายก็ทำได้ดีมากๆ แต่ในมุมมองของแม่หมูก็ไม่ผิดที่จะเหงา โดยบุ๋มขอพูดในมุมที่คนที่แอบรู้อะไรมาก็คือ แม่หมูมีภาวะจิตใจที่ค่อนข้างบอบบาง เป็นคนกระทบกระเทือนจิตใจง่าย ที่ผ่านมาแม่พยายามประคับประคองตัวเองให้ดีมากๆแล้ว และนี่คือเข้มแข็งที่สุดแล้ว ตอนนี้ถ้ายังไม่รู้ความจริงคืออะไร ไม่ต้องวิ่งเข้าไปหาแม่หมูและไปคอมเมนต์ และเรื่องนี้ถ้าจะจบได้ก็คือคุยกันเลย มันอาจไม่ได้มีอะไรก็ได้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ